หวาน น้ำปักหัว เดี๋ยวจะพาไปอีกล็อกอยู่นะคะเพื่อน เพื่อนมาแล้วมาแล้วดูดูโอ้โห นี่ โอ้โหมุมนี้ มุมนี้มุมนี้ค่ะพี่น้อง ปืด อ๋อพี่น้อง ลองดูลูกนี้ดิ นี่ค่ะลูกอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย โอ้โหฉ่ำมากเลย หวาน เพื่อนๆนางน้อยบ้านสวนจะพาเพื่อนๆมากินแบล็คเบอร์รี่นะคะ ท่านละ100 บาทไม่จำกัดเวลานะคะจากต้นสดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือตอนนี้ยังอยู่เขาค้อนะคะน้องบ้านสวนเขาแวะมากินอีกนะคะเพื่อนๆไปเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในสวนอีกนะคะ เราต้องมากินกันดื่มให้เต็มที่เลยนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ผู้ใหญ่100 บาทนะคะ ผู้สูงอายุ70ขึ้นไปฟรีนะคะ2 ท่านท่านละ100เข้ามาในสวนแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้โห เรานะคะ มาดื่มด่ำกับแบล็คเบอร์รี่ดีกว่านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนางน้อยบ้านสวนจะพาเดินลงไปข้างล่างนะคะ เดินเข้าไปข้างล่างนู่นเลยค่ะเพื่อนๆ ไปซอยลึกๆนะเพราะว่ามันจะมีลูกโตๆใหญ่ๆนะคะเพราะว่าบริเวณแถวนี้นะคะเพื่อนๆก็คือ อยู่ใกล้ตรงทางเข้านะ ก็จะมีลูกค้าท่านอื่นเข้ามาชมมาชิมลูกที่สุกๆจัดๆหวานๆไปแล้วนะคะนางน้อยบ้านสวนก็จะลงมาด้านล่างดีกว่านะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ลงมาด้านล่างดีกว่านะ โอ้โหเดี๋ยวเข้าซอยไหนดีเรา พาเดินชมกันก่อน เดี๋ยวจะไปล็อกข้างล่างดีกว่า
ที่พี่เมียถ่ายสวย
นะคะทุกคน เราต้อง อยู่ในนี้สักหลายๆชั่วโมงเดี๋ยวพาเลี้ยวเข้าซอยนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เข้าซอยนี้ไปเลย เราจะหาลูกที่สวยๆแล้วก็สุกๆนะคะ อันนี้ก็น่าจะยังนะคะเดี๋ยวดูเป่งๆลูกนี้ดีกว่าค่ะเนี่ย ดึงแล้วหลุดไปเลยนะคะเพื่อน สีดำอุ้ย นี่ หาลูกที่แบบเป่งๆใหญ่ๆ เดี๋ยวพาเข้าซอยนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะออกไป อีกซอยหนึ่งนะคะเพื่อนนี่ค่ะเด็ดง่ายๆเลยนะคะ เด็ดง่ายๆเลย เดี๋ยวเด็ดเยอะๆก็จะนั่ง ชิมให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ โอ้ยเพื่อนๆดูสิดูสิโอ้โหฉ่ำๆเลยลูกล่างๆนี่ กินล่างๆไปเลยนะคะ ต้องดูลูกที่ฉ่ำๆนะคะทุกคนโอเค จะชิมให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆนะคะบ้านสวนก็ จะนั่งใต้ต้นเลยนะคะ ฉ่ำมาก เด็ดกินอย่างนี้เลยค่ะ
ลูกแดงอะส้ม ไปนิดนึงนั่นแหละช่องนั้นแหละ นะเดี๋ยวเดินไปหา
หาลูกหวานๆฉ่ำๆ เดี๋ยวจะพาไปอีกล็อกอยู่นะคะเพื่อน จะพาเพื่อนๆไปอีกล็อกอยู่นะคะ
อ่ะกวางก่อน ถ่ายก่อนต้องดูก่อนคอนเทนต์เราคนยังไงได้ ส้มถ้าลูกสุกๆอ่ะ หวานมาก ถ่ายภาพตอนเก็บได้ เดี๋ยวมัน จริงๆอ่ะกวางเอาไปแชร์
มาแล้วค่ะเพื่อนมาแล้วมาแล้วดูดูโอ้โห
เดี๋ยวหัน
หวานฉ่ำ
อย่าจริงจังสิ พี่เผลอพี่เผลอ ก็เผลออะ เผลอตรงไหน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จริงจังก็ได้อ่ะ
อร่อย บางลูกก็เปรี้ยวนะคะทุกคน
ตรงนี้เยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็น
เพื่อนดู เต็มต้นเลยอ่ะ เต็มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาลงไปซอยข้างล่างอยู่นะคะ เราจะเลี้ยวไปทุกซอยเลยว้ายดูนี่ดูนี่ โอ้โหมุมนี้ มุมนี้มุมนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย ปืด โอ้ย อ๋อพี่น้อง ลองดูลูกนี้ดิ นี่ค่ะลูกอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย โอ้โหฉ่ำมากเลย หวาน เพื่อนๆ ตะสะอ่อนป่ะจ้า ตะสะอ่อนป่ะจ้าอุ้ย สิพาลงไปข้างล่างอยู่ค่ะ พาลงไปชมกัน โอ้ย หน่วยนี่คือใหญ่แท้พี่น้อง แล้วเด้อเนี่ย นี่ อุ้ย หน่วยนี่ หวานนี่ นี่จ้า นี่หวาน รู้เลย เดี๋ยวเด็ดลูกนี่ให้เบิ่งกัน นี่ค่ะ ดึงง่ายๆ เลยเนี่ยค่ะ อือหือ เป้งๆ เลยพี่น้องเนี่ย เป้งๆ เลยพุ้นน่ะ เอ้ย ลูกบักใหญ่หนึ่ง สิได้กินให้เบิ่งอีกเด้อบัดทีนี้ สิได้กินให้เบิ่ง เด็ดมาหลายๆ กันจ้ะ เด็ดมาหลายสิกินให้เบิ่งอยู่ กินให้เบิ่งอยู่ เฮาหาหน่วยฉ่ำๆ แบบนี้อะค่ะ หน่วยใหญ่อ้วนเพิ่นสิมีอยู่ดอก มีหลายอยู่ เห็นเนาะค่ะ ชมบรรยากาศเนาะ เด็ดไว้ เด็ดไว้ สิมุม สิมุมให้พี่น้องได้เบิ่งกัน หน่วยนี่แหม เด็ดกันหน่วยนี่ โอ้ย เละละ มีหนามนำเด้อจ้าพี่น้อง มือแดงเบิดพุ้นนะคะ โอ้ย นี่ นี่ พี่น้อง แล้ว ข้างในพุ้นไหมคะ ที่ว่าหน่วยเป็นตาหวานนะจ๊ะ บ่ต้องรีบเร่งเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้หน่อยบอกเจ้าของเด้อค่ะ บ่ต้องรีบเร่งเลย เพราะว่ามีหลายแฮง ค่อยๆ ส่องเบิ่ง ค่อยๆ แบบนี้ค่ะ หาลูกฉ่ำๆ ไว้กินเนาะค่ะ คันเฮาเอาลูกที่มันบ่ฉ่ำหลายมันก็ อันนี้นะคะพี่น้อง มันเปรี้ยวไหมคะ มันเปรี้ยว มันก็บ่ได้เปรี้ยวจี๊ดซะทีเดียวเนาะค่ะ คือเปรี้ยวอมหวานนะคะเพื่อนๆ เปรี้ยวอมหวาน หน่วยสุกก็สิเด็ดง่ายเนาะค่ะ เดี๋ยวรอๆ ไปก่อน เฮาไปกินเทื่อเดียวนะจ๊ะ สิหาลูกใหญ่ๆ รุ่นนี้เลยค่ะ ใส่นี่เลย เดี๋ยวหน่อยบ้านสวนย่างเลาะไปสุดทางกันนะจ๊ะ ก็สิพาชม พากิน โอ้ย ตาสะออนเนาะจ้ะพี่น้องเอ้ย ตาสะออนแท้บัดนี้แล้ว โอ้โห พี่น้อง เอาลูกใดดีละเฮากลุ่มนี่แม่พุ่นน่ะ กลุ่มแม่ งามเลยซอยนี่ ซอยนี่ดกแฮง สิพาไปซอยอื่นอยู่เด้เนี่ย อื้อ ทีโถ ปืดปืดปืด เด็ดหน่วยนี้กันจ้ะ เด็ดหน่วยนี้กัน เด็ดเต็มมือซิมทีเดียวนะจ๊ะ